นะคะต่อไปมาถึงการประกอบช่อเอื้องนะคะ ตัวนี้เราเตรียมช่อดอกที่เราจะเข้านะคะ อันนี้พันฟอราเทปไปแล้ว อ่า เตรียมเราจะเราจะดูจากที่ว่าแบบที่เราต้องการเนี้ย อยากให้เขาช่อทรงไหนนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นช่อโค้งใหญ่นะคะ ก็อาจจะประกอบลองดูโมประกอบกันนะคะ แล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้นะคะ ว่าจะใช้แบบไหนนะคะ อันนี้ฟอลเทปเชื่อไหม แต่ก่อนเนี้ยทำพันไม่เป็นเลยพันแบบตรงๆตลอดเลย แล้วตอนเนี้ยมาแฟนเพิ่งมาบอกว่ามันสาม <laughs> มันสามารถยืดก่อนที่จะพันได้ อันนี้จริงๆนะคะ ไม่ได้แกล้งโง่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อำด้วย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมันยืดอย่างนี้ได้นะคะ เราต้องยืดอย่างนี้ก่อน ปกติจะพันไปเลยแล้วมันก็ไม่ค่อยอยู่แล้วเราก็โวยวายว่ามันไม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงคือมันต้องยืดก่อนอย่างที่แฟนเขาบอกนะคะ เมื่อเรายืดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพันฟอร่าพันพันก้านนะคะ อย่างนี้ สอนยันพันก้านอ่ะเผื่อมันมีบางคนไม่รู้เหมือนโมนะคะนี่อ่าอ่านี่ต้องสอดสารภาพเลยนะคะ ถ้าเวลาพันก้านเนี่ย ข้อมือข้างขวาเนี่ยแข็งแรงแต่ข้อมือข้างซ้ายอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ มันก็จะพันไม่ค่อยเนียน <laughs> เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะคะ มันก็จะได้ประมาณประมาณเนี้ยโดนแฟนด่าประจำเลยบางทีนี่ก็ใช้แฟนพันให้นะคะ เพราะว่านี่พันเองแล้วมันไม่สวย <laughs> แต่ก็พอถูไถไปได้นะคะ อย่างนี้เมื่อเราพันเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาจับช่อกันนะคะ จะแบ่ง จะใช้ดอกข่าข้างละห้าดอกนะคะ ดอกตูมเราดูเราดูตัวเนื้อเขานะคะ ว่าอันไหนมันมีบางทีเราประกอบมันไม่ได้เป๊ะหมดทุกอย่างนะคะ เราก็จะต้องดูว่าเออดอกนี้อยากจะให้เขาอยู่บนหรืออยู่ล่างนะคะ วันนี้สีจะสดๆนิดนึงนะคะ ใช้ระบบ เอ ไอ เพราะว่าในห้องนี้แสงน้อยมากเลยค่ะ อัดในห้อง ที่โมจะเรียงก็คือโมจะให้มันข้างละห้าดอกนะคะ เออนี่มีดอกแถมมาจากไหนเนี่ย ติดเกินอ๋อพูดผิดค่ะ ข้างละหกดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอก ข้างละหกดอกนะคะ ที่โมจะทำ ต้องแบ่งแบ่งฝั่งเขาก่อนนะคะ ว่าเราจะให้เขาอยู่ฝั่งไหน เพราะมันจะต้องประกอบสองฝั่งแยกกันนะคะ แล้วก็มารวมกันนะคะ อันนี้มีทั้งหมดสิบดอก เดี๋ยว ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อันนี้ถักเป็นดอกมะลิธรรมดานะคะ แล้วก็ ใส่ไป นี่ เดิมทีสีที่ใช้คือสีสี่สิบแปดนะคะ อยากให้มันดูสดใสก็เลยปรับ เอ ไอ ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ สีขาว เราต้องแบ่งพักแบ่งฝ่ายก่อนนะคะ อันนี้ เออดอกใหญ่โมจะเอาไว้นี่นะคะสอง เดี๋ยวเรามาแบ่งก่อนนะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เริ่มจาก ดอกตูมนะคะ ลองจับตำแหน่งเขาดูตามชอบนะ นี่ดีกว่า วิธีนี้อาจจะ อืม เขาเรียกไง ตรงตามสูตรหรือไม่ตามสูตร ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ ทุกคนอาจจะทำไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองดูดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ประกอบตามที่เราถนัดตามที่เราเห็นนะคะ ก็ค่อยๆใส่ไป เดี๋ยวถ้ายังไม่แน่ใจก็ดึงไอ้ฟอร่านี้ออกก่อน ค่อยๆพันไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ดอกตูม ต้องดูแบบไปด้วยนะคะเนี่ย ครั้งแรกยังไม่มั่นใจ จับเข้าไปนะคะ โมไม่ค่อยถนัดจัดช่อลอยนะคะ ก็จะจัดเป็นช่อจมๆอย่างที่เห็น เราค่อยๆใส่แซมไปก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะใส่เรียงดอกไม้ตามชอบนะคะ เราก็จะจับอันนี้ได้ประมาณหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำประมาณคล้ายๆเงี้ย อีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ลงตัวดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องต้องเล็งด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยก็ เอ่อ แบบนี้ ใส่ใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจับอีกข้างหนึ่งนะคะ พอดีโมตั้งกล้องอย่างนี้อาจจะจับไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวขอตอนทำมันเสร็จเลยละกัน ค่ะ เมื่อเราประกอบแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ โอ้เล่นเอาซะหอบเลย <laughs> ช่อมันใหญ่เกินไปนะ มันก็จะใช้กำลังเยอะนิดนึง เป็นคนไม่ค่อยมีแรงแขน อ่า ไม่มีแรงบีบลวดออกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างที่เห็น นี้ เนี่ย เราจะแบ่งกันเป็นสอง part อย่างนี้นะคะ เวลาเราจะประกอบ เราก็ชนกัน แบบนี้ แล้วก็จัดตำแหน่งเขาให้มันเข้าที่กันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาต ไปพันเขานิดนึง มันต้องใช้ ท่าที่ถนัดถนัดพันเขานะคะ ถ้านั่งอย่างนี้มันไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวโมพันอันนี้อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนสำเร็จนะคะ อันนี้พันคร่าวๆนะคะ เมื่อได้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันต้องเหลือตกแต่งอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่อขนาดนี้นะคะ ช่อตามแบบ ที่โมทำเลย คือมันเป็นช่อใหญ่เนาะ ก็จะใส่กับพวงมาลัยตัวนี้นะคะ นี่ยังไม่เสร็จดีนะคะ ยังเหลือองค์ประกอบอีกเยอะเลยค่ะ นี่เป็นช่อเอื้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน สำเร็จดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบที่เหลือนะคะ แล้วเราก็จะมาดูตอนที่เราสำเร็จเลย ค่ะ มาต่อกันที่อุบะนะคะ อุบะช่วงล่างนะคะ วันนี้โจทย์ที่ได้ก็คือประมาณสิบสอง สิบสองดอกนะคะ หรือสิบสองขานั่นเอง ปกติโมจะทำสิบห้าดอกนะ แต่อันนี้โจทย์ที่ได้โมคือสิบสองขา แล้วก็ดูจาก แบบจริงนะคะ ดอกรักก็จะอิงจากแบบจริงจำนวนที่ใส่นะคะ โมก็จะมีหมดเป็น <laughs> เอาลิ้นพันกันละ จะมีทั้งหมดสามช่วงก็คือช่วงล่าง ช่วงกลาง และก็ช่วงบนนะคะ อันนี้ช่วงบน จะใส่ทั้งหมด กี่ดอกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำดอก จำไม่ได้ว่าตัวเองใส่ไปกี่ดอก ใส่ประมาณห้าดอกนะคะ ตัวนี้ตามแบบที่โมดูมานะคะ ที่โมได้ได้โจทย์มาก็คือเขาใส่ห้าดอกนะคะ โมก็ใส่ตาม ตัวนี้ใช้เป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ ของ Missmo นั่นเอง ก็จะได้ดอกที่ขนาด อ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ดอกจะคล้ายๆดอกจริงนิดนึง หรืออาจจะใหญ่กว่าดอกจริงหน่อยนึงนะคะ อันนี้ ช่วงนี้โมจะให้ทั้งหมดโมวางพอดให้เขาไปเจ็ดขานะคะ ส่วนที่เหลือจะมีอันนี้ขาล่างสุดจะอยู่หนึ่งขา และขาที่อยู่ชั้นกลางจะอยู่สี่ขานะคะ อันนี้ก็จะมีเก้าดอก หรือจะใส่แปดดอกก็ได้นะคะ ลองวัดดูเวลาเข้าช่อแล้วมันอาจจะเหินขึ้นนะคะ เหลืออันนี้ก็มีทั้งหมดหกดอก ที่แรกโมเคยเคยใส่เจ็ดดอกแล้ว แล้วเวลามัดมันเหินขึ้น มันไม่จมเหมือนตัวแบบนะคะ โมพยายามอิงจากแบบที่โมเห็นนะคะ ก็ต้องใช้ทั้งหมดหกดอกนะคะ ก็เป็น ไม่พูดเยอะแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าประกอบนะคะ ประกอบก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เราหยิบตัวนี้มาก่อน เราหยิบชั้น ชั้นที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชั้นที่เรา ใส่ชั้นล่างก่อนนั่นเอง เราจะมัดจากชั้น ชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนนะคะ เดิมทีที่โมใช้เนี่ย โมใช้ทั้งหมดแต่ก่อนนะ ที่เป็นพวงก่อนก่อนก็จะใช้สิบห้าขา ตัวนี้จะมีหนึ่งและตัวนี้จะมีห้า แต่วันนี้จะลองใช้สี่นะคะ เพราะว่าดูจากแบบ อืม ใส่ ใส่ตัวพวงเขาตามชอบนะคะ นี่ที่โมจับพยายามให้ตัวอ่าสอง ไม่สองชั้นเนี่ยมันเสมอกันเห็นไหม นี่คืออันแรก อันนี้คือชั้นสองนะคะ เราเล็งดู ถ้าคิดว่า เออ ดอกเนี้ย มันโดดไปก็สามารถเอาดอกรักออกได้นะคะ ให้ ให้มันเหลือ ให้มันเหลือเก้าดอกออกไปดอกหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้โมจะต้องเล็งว่าถ้าเกิดโมวางแล้ว มัน มันจะได้ตามที่โมคิดไหม มันอาจจะเหินไปนิดนึงนะ ก็เป็นว่า ดอกล่างชั้น ดอกล่างสุดดอกยาวๆนี่นะคะ โมใส่ไปแปดดอกแล้วกันนะคะ เพราะเมื่อกี้ลองวัดดูแล้ว มันเหินไปนะคะ ไม่ตรงกับแบบที่ต้องการนะคะ ปกติจะใส่โดดไปสองตัวไง อันนี้เมื่อเราจับ จับเขาให้มันเสมอกันแล้วได้ไหมคะ ถ้าเห็นตรงเนี้ย อันนี้คือชั้นแรก อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ เมื่อเราจับเสมอกันแล้ว เราก็จับเขามัดได้เลยค่ะ โดยการขมวดปมเขานะคะ มัดชั้นนี้ก่อน มัดเป็นชั้นๆไปนะคะ จนขั้นตอนนี้อาจจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไวนิดนึงนะ ไม่เชิงไวก็ได้ แต่ว่า ต้องให้ฉมังหน่อยๆนะคะ มัดไปก่อน อันนี้ดอกรักไม่ได้ใส่น้ำยาเคลือบอะไรนะคะ มันก็เลยจะต้อง เอ้ย มันก็เลยพับพับพับได้นะคะ มันไม่ได้แข็งอยู่ทรงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่พอเวลาเราทำอะไรเสร็จแล้วเรามาจัดทรงอีกทีหนึ่งอันนี้เขาจะอยู่ทรงแล้ว เพราะเป็นงานตั้งโชว์เราก็เลยเน้นแบบ อยากให้มันมีติไม่ที่ไม่แน่นไม่ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ไม่แบนเกินไปนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะได้จะได้ขาหนึ่งแล้วจะเป็นตัวลักษณะนี้นะคะ ชั้นต่อไปคือชั้นที่ชั้นชั้นบนนะคะอาลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> โอ้นี่ดูรายการโจ๊กหรือเปล่า แล้วก็จับ จับเขานะคะ จับเขาทาบอย่างนี้ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ถ้ามันจะเอียงไม่เอียงนี่มันอยู่ตอนตอนที่เราแบ่ง แบ่งเส้นที่เราจะ ที่เราจะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ติดกับตัวพวงนั่นเอง เราจับ เสียดายกล้องไม่ได้ทำแบบตั้งๆนะคะ นี่อันนี้ทำกล้องแนวนอนนะ มันก็เลยดูยาก ขอจัดแป๊บหนึ่ง เมื่อเราจัดเขาเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ดูงี้อาจจะไม่รู้เรื่อง เป็นประมาณเนี้ย ถ้ามันไม่เสมออะไรกันดึงดึงให้มันเท่าๆกันอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยรวบ หมุนหมุนหมุนตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมัด ข้อมือต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะ แต่พอดีว่า โมเป็นคนที่ข้อมือข้างซ้ายอ่อนแรงมากเลยค่ะ มันก็เลยทำให้หลุดอย่างที่เห็น แต่มันไม่ใช่ปัญหานะคะ เราจัดทีหลังเขาอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยมันมีเทคนิคอยู่หน่อยนึง เวลาเราจัดเสร็จแล้วอะถ้าอยากให้สตาร์ฟมันอยู่ทรงนะคะ เราก็แบ่งชั้นเขาตรงนี้ก่อน แบ่งชั้นเขาอันนี้มันมีสี่ดอกนะ แล้วก็ใช้ตัวเชือกสีขาวเนี่ยค่ะ ตัวด้ายเนี่ยนะคะ มัด มัดเขาไว้ เวลาเราส่งงานลูกค้ามันก็จะได้ไม่แตก พวงออกนะคะ ส่วนลูกค้าจะไปตัดหรือไม่ตัดนั้นก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ นี่ก็จะมัดไว้ ใครมันทำ ทำแบบสไตล์คล้ายๆมาลัยสดนะคะ เอาจริงๆสมัยเด็กๆนะ เด็กมากๆอะตอนเด็กๆอะเคยร้อยมาลัยช่วยพี่ด้วย <laughs> แต่เป็นมาลัยสี่แยกนะไม่ใช่มาลัยกร อันเนี้ย เวิร์บทูเดา ทั้งนั้นเลยนะคะวิธีการทำเนี่ยวิธีการประกอบเนี่ยฉันจะประกอบยังไงฉันเดาเอานะนะอะไรประมาณเนี้ยก็ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนมัด มัด มัดให้ดูกันเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัด ถ้าใครใช้ใช้ลวดก็ได้นะ แต่ใช้เชือกก็จะดีหน่อย เออแขน มีไหมแล้วก็วาง เดี๋ยวเอาเชือกมัดแป๊บนึงนะคะ ถ้าเราจะเป็นชงเอ้ย <laughs> ชงทรงพุ่มเขาก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้มัดนะคะเดี๋ยวรอเข้าพวงแล้วค่อยมัดทีเดียวดีกว่าเพราะว่ามันจะได้กะขนาดได้นะคะ อันนี้เราพักไว้ก่อน ต่อมา เดี๋ยวเรามาเตรียมที่จะเข้าพวงกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่นี้ยังไม่เสร็จดีนะคะพอดีว่า โมลองวางดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเย็บช่อเอื้องแล้วก็จะปรับตรงนี้ตรงขาเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเย็บช่อเอื้องกันนะ ค่ะเย็บช่อเอื้องนะคะ นี่ นี่ตัวพวงมันยังเล็กไปหน่อยนึงนะยังไม่ได้ดังใจ ปรับแป๊บนึงนะ ค่ะเวลาเราเย็บนะคะ ก็ ประคองเขามา ระวังตำแหน่งที่มันโอเคแล้วนะคะอันนี้โมต้องขอโทษด้วยเพราะว่า อยากจะสอนให้รู้เรื่องมากกว่านี้แต่ด้วยความที่มันเป็นพวงใหญ่นะคะ อาจจะต้องดำน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อยๆพยายามไป <laughs> พวงมันใหญ่แล้วมันก็วางยากนะคะมันก็เลยจับไม่ถนัดนะคะแต่หลักๆคือวางอย่างนี้ แล้วเวลาเย็บ พลิกข้างหลังนะคะจะจับยากหน่อยนึงนะคะ เนี่ยเราก็สอย สอยเข็มตัวนี้นะคะ ติดไปกับช่อ ช่อเอื้องของเราเลยตรงนี้นะคะ สอยไปทุกมุมอยากให้เขาอยู่แบบไหนอย่างเงี้ยนะคะสอยเอาใช้ใช้ใช้อ่า ด้ายกับเข็มมาเนี่ยค่ะเย็บ เย็บไปเลย พอดีว่าอันเนี้ยโมต้องออกมานั่งเย็บนะคะเพราะไม่งั้นถ้าทำแบบเนี้ย งานอาจจะไม่ได้เป๊ะตามใจนึกนะคะถ้าเย็บอย่างนี้มันจะไม่สวยนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงจากที่ตรงนี้นะคะไปเย็บนะคะ